สวัสดีครับเซลแมนจัดให้นะครับวันนี้เซลแมนจะพามาชมรถใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้เป็นคันของพี่วิทูลนะครับเซลแมนจะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ครับคันนี้ครับปลายทางระยองนะครับ เรามาดูกันนะครับว่าคันนี้เซลแมนแต่งอะไรให้ลูกค้าบ้าง อันดับแรกนะครับดูนะครับความเงางามของรถนะครับจะวิ้งวิ้งเลยพิเศษสุดครับเรามีขัดเงาเคลือบสีครับเราแถมให้สองปีเลย จับนะครับลื่นมาก แมลงวันชนนี่คือลื่นนะครับหัวทิ่มเลยนะหัวแตกเลยนะเพราะของเราเงามากๆครับลื่นมากๆวิ้งวิ้งทั้งคันครับตัวนี้เราแถมให้เลยสองปี เดี๋ยวเรามาดูใบ รับประกันของเราเลยกว่านี่ครับคือใบนี้เลยจะได้จากที่เรานะครับออกรถที่เราตรงนี้เซลแมนแถมให้เลย มาครับกล้องมาดูใกล้ๆนะครับ ตรงนี้นะครับครั้งแรก เดือนเจ็ดนะครับเราออกรถพรุ่งนี้นะครับนับไปสามเดือนครับเดือนเจ็ดเข้านะครับนับอีกสามเดือนครับเดือนสิบเข้า เดือนต่อไปเข้านะครับเข้าไปเรื่อยๆครับเนี่ยจนถึงเดือนสี่ปีหกเจ็ดเห็นไหมครับ ตรงนี้ทั้งหมดแปดครั้งทุกๆสามเดือนเราจะเสียค่าบริการครั้งละสี่ร้อยห้าสิบซึ่งสี่ร้อยห้าสิบจะเป็นค่าบริการค่าแรงของช่างนะครับตรงนี้ถ้าในส่วนเราไม่ได้ออกรถที่เราเอามาใช้บริการได้ไหมขัดเงาเคลือบสีได้ครับแต่ลูกค้าจะเสียค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับตรงนี้ ตอนนี้เพราะผมบอกแล้วว่าตรงนี้พิเศษสุดๆเซลแมนจัดให้ เดี๋ยวมาดูส่วนของตัวรถกันแล้วกันนะครับว่ารถรุ่นนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเซลแมนจะพาดูทีละจุดกันเลยเห็นได้ชัดเลยคือ iSmart แน่นอนครับของเรามีระบบ iSmart รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรุ่นท็อปสุดเกียร์ธรรมดามีระบบ iSmart มาให้แล้วครับใช้งานยังไงครับมีมือถือเครื่องเดียวนะครับสตาร์ทรถผ่านมือถือครับเปิดแอร์ฉ่ำๆได้เลยเช็คเลยครับว่ารถเราอยู่ไหนเช็คได้หมดอัตราน้ำมันของเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ในถังเช็คผ่านระบบ iSmart มือถือได้เลยหรือว่าเราจะเล่นในตัวของหน้าจอได้ครับ ฮัลโหล MG สั่งได้เลยครับรถกระจกฝั่งคนขับครับเปิดแอร์ปิดแอร์ไม่ว่าจะเป็นสั่งเปิดวิทยุปิดวิทยุได้เหมือนกันครับผม มาเดี๋ยวเซลแมนจะพามาชมภายในกันดีกว่าครับ ก่อนจะชมภายในนี่เดี๋ยวเซลแมนให้ดูรีโมทก่อนเพราะรีโมทของเราค่อนข้างที่สวยงามมากๆเลย อยู่ไหนเอ่ยอยู่นี่อยู่นี่ โอเคหาเจอละ ให้สองดอกเลยนะครับใหม่ๆเลยตัวนี้ นะครับนี่จะมีโลโก้ MG ครับอ่าฝั่งนี้จะเป็นตัวปลดล็อกรถล็อกอยู่นะครับกระจกจะพับเห็นได้ชัดเลยนะครับ ปลดล็อกครับ อ่ากระจกเปิดนะครับล็อก กระจกปิดครับมีเสียงดังติ้งหนึ่งทีเพื่อรู้แล้วว่ารถล็อก ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มสัญญาณนะครับเวลาเราจอดรถที่ห้างแล้วเราหารถไม่เจอ เราต้องการเช็คเลยว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนเราหาไม่เจออยู่ไกลหรือเปล่าเรากดตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียงดังเรารู้เลยว่าอ๋อรถอยู่ทางนู้นนะเราก็หารถเราเจอ พอหารถเราเจอเรากดปิดได้เลยครับ เรียบร้อยตรงนี้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านในกันนะครับ อ่าเห็นปุ่มนี้ นี่พอเห็นอะไรก็ปิดเสียงเป็นจุดๆไปปุ่มนี้ใช้งานยังไงครับกดหนึ่งครั้งรถล็อกนะครับเห็นไหมครับ แต่รีโมทเราต้องอยู่ใกล้ตัวนะเหมือนเซลแมนเอารีโมทไว้ในกุญแจ รีโมทไว้ในกุญแจกุญแจไว้ในกระเป๋าเอาหาอีกแล้วนี่ครับเดี๋ยวเราเอาไว้ในกระเป๋านะครับ กดหนึ่งครั้ง ได้นะครับแต่ถ้ารีโมทผมอยู่ไกลนะครับห่างจากตัวรถ เปิดไม่ได้นะครับหรือถ้ารีโมทอยู่กับผมแล้วคนอื่นมาเปิดเนี่ยได้แต่ถ้าผมอยู่ห่างจากตัวรถคนอื่นก็เปิดไม่ได้นะครับเพราะตรงนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับค่อนข้างที่ปลอดภัยมากๆมาเลยแฟบดูด้านในเราครับ ค่อนข้างสวยหรูสวยงามมากๆเลยนะครับ ตัวนี้เราจะคุมโทนด้วยน้ำตาลดำนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับห้องโดยสารนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่นะครับนี่จอกลางเรานี่มีปุ่ม push start นะครับนี่ กดสัมผัสเลยสตาร์ทรถได้เลย ปรับไฟหน้าได้ครับหลายระดับตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับแต่เป็นรุ่นท็อปเรารุ่นท็อปสุดเลยเพราะเรามีระบบ iSmart ครับ ปุ่มเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ตรงนี้นะครับอ่าเปิด cab ได้ครับนี่เดี๋ยวแมนเปิด cab ให้ดูนะครับ นี่เข้าไปนั่งได้เลยเปิด cab ค่อนข้างสะดวกสบายครับนี่เบาะ cab MG เบาะแท้เลยครับ กว้างขวางมากๆครับขึ้นนั่งสบายได้เลย เดี๋ยวพาดูรอบคันกันนะครับ อ่าครับดูล้อแม็กครับของเราสวยครับดุดันครับแข็งแกร่งครับ ในส่วนของตัวกันชนท้ายนะครับ ของเรานะครับด้านหลังนี่กันชนท้ายเราพร้อมเซ็นเซอร์ครับติดตั้งมาให้ด้วย ขนาดถอยจอดปลอดภัยแน่นอนนอกนั้นไม่พอครับเรามีกล้องมองหลังให้ด้วย ดูคู่กันไปเลยนะครับติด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 อ่ะดูกล้องเลยโอ้โหเตือนแล้วว่ารถมีวัตถุอยู่ข้างหลังนะเราก็จะเห็นจากกล้องข้างหลังครับตัวนี้ทำให้เราขนาดถอยจอดปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับผม กระบะ liner ครับนี่แถมไปเลยนี่แถมครับลูกค้าไม่ต้องซื้อเพิ่มครับแถมให้เลย ในข้างหลังจะเห็นภาพของรถนะเซลแมนเตรียมไว้ครับเดี๋ยวคันนี้ present เสร็จก็จะคุมรถไว้ให้ลูกค้าครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นเกาะเพราะว่าเราเคลือบสีไว้อย่างดีละ พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยเปิดครับ สีก็ยังคงเงาความใหม่ไว้ตลอดเวลา ดูด้านข้างดูรอบๆครับบึกบึนสวยงามนะครับดูดูกระบะเซลแมนสูงนะครับผมอะสูงอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองนะครับ ดูดิขนาดไหล่เลยนะ ถือว่าสูงมากกระบะเราค่อนข้างสูงลึกกว้างครับบรรจุของได้เยอะครับ ตอบโจทย์ครับกับสายการบรรทุก คันนี้ลุยได้ทุกสภาพถนนนะครับลุยได้เพราะรถเราค่อนข้างที่สูงมาก มาดูฝั่งผู้โดยสารกันไหมอ่าเดี๋ยวดูอีกทีนึงครับ ผู้โดยสารก็กว้างขวางครับนั่งสะดวกสบายครับ นี่ชอบมากเลย ที่วางแก้ว วางไว้ปั๊บขวดน้ำนะครับเอาแอร์จ่อครับเย็นๆเหมือนเป็นตู้เย็นเคลื่อนที่ครับ เราก็จะดื่มน้ำเย็นได้ตลอดเวลา สวยงามจริงๆครับสวยงามมากๆหรูหรากันเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านหน้าครับ ด้านหน้าของเรา ตัวนี้นะครับ ไฟเลี้ยวของเรานะครับ จะมีมาให้นะครับ ที่กระจกมองข้าง เพื่อเพิ่มความปลอดภัย กลางคืนครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวครับ คนอยู่ข้างๆก็มองเห็นครับ เพราะเรามีไฟเลี้ยวด้านข้างครับ เวลาเราล็อกเราก็รู้ครับว่ารถเราล็อกครับไฟไฟเลี้ยวเราก็จะกระพริบ ตรงนี้ครับเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ด้านหน้านะครับ ไฟเลี้ยวไฟ daylight นะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนไฟของเราไฟหน้าเราอยู่ด้านล่างนะครับ พร้อมกับไฟมุมกว้างครับ เราไม่มีไฟตัดหมอกนะ แต่เราเป็นไฟมุมกว้างครับ สามารถมองเห็นท้องถนนได้กว้างขวางมาก สว่างครับ ตรงนี้ ปลอดภัยครับขณะการขับขี่ครับผม และที่สำคัญเราจะไม่แยงตาคันข้างหน้าครับ ถ้าเราไฟอยู่ด้านบนนะ บรรทุกของหน่อยสูงหน่อย ลมก็จะเชิดขึ้นนะครับ รับรองคันหน้าต๊อปไฟสูงไฟตลอดเวลา แต่เราไม่รบกวนสายตาเพื่อนร่วมทางครับ เราเลยนำไฟหน้ามาอยู่ตรงนี้ครับ สว่างกว้างไกลเลยทีเดียวครับ ปลอดภัยแน่นอน โปรโมชั่นนะครับ เซลแมนมีโปรโมชั่นมาให้นะครับ รุ่นนี้นะครับ ราคา เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้จัดโปรโมชั่นฟรีดาวน์ครับ ฟรีดาวน์เลย จะอาชีพไหนมาเลยครับ เซลแมนจัดฟรีดาวน์ให้เลย ตัวนี้ครับ อาชีพพ่อค้าแม่ค้าก็มาครับ มาเลย เดี๋ยวเซลแมนปั้นให้ผ่านแน่นอน พนักงานประจำข้าราชการมาครับ ดอกเบี้ยพิเศษมี มีให้หมด อยากรู้ยังไงทักมา เซลแมนมีคำคำตอบให้ตลอดครับ ยินดีให้คำปรึกษาครับ ไม่ซื้อไม่เป็นไร ขอแค่มาปรึกษาเรา ครับผม ยังไงก็เซลแมนก็ฝากกดติดตามเซลแมนไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเซลแมนจะมารีวิวในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ